แกงส้มกับ Hunz แล้วก็ไปฟังสัมภาษณ์เลยค่ะ
โอ้ โอ้โอ้ เจอ เจอ ไม่กลัวหรอกเธอน่ารักเธอดูดีแล้วไงเข้าไปคุยเข้าไปทักได้เสมอ แค่เกรงใจเลยยังเฉยทุกเวลาที่เจอเรื่องแค่นี้ไม่เท่าไร กี่ประโยคที่ตัวฉันพูดมันไป
บท บทจะให้แกงส้มมาซ้อมรักจับใจกับผมเนี่ยมันก็ไม่ถึง
ทุกที ที่ลงในใจดวงนี้รู้บ้างไหม
ลองนึกภาพ ถ้าถ้าแกงส้มอยู่ข้างหลังผมแล้วเอามือมา
บอกไม่พอแต่พอหันไป มีอาการทุกข์ มันหวั่นไหวควบคุมไม่อยู่ แค่เธอยิ้มมา ยิ่งเพลอไปสบตา ยิ่งใจเต้นแรงเหงื่อซึมและมือไม้สั่น ปากเก่งเบียงนั้นหัวใจ ไม่เก่งอย่างที่พูดไม่เลยไม่เคยกล้าพอ เห็นเธอก็บอก มั่นใจจากที่ไหน ทำเก่งจริงๆแล้วฉันบอกก็ใครจะยอมรับตรงตรงว่าขี้อาย เห็นใจได้ไหม อย่าถือสาฉันนักเลย ไม่เคยเจอใครน่ารักเท่าเธอเลยพูดจริงทำเป็นยิงทำเฉยๆก็มันเคย เธอคนเดียวทำให้ฉันวุ่นวายจะเหลือเกินเธอให้บอกยังไง มันวุ่นวายควบคุมไม่อยู่ แค่เธอยิ้มมา ยิ่งเพลอไปสบตา ยิ่งใจเต้นแรงเหงื่อซึมและมือไม้สั่น ปากเก่งเพียงคนนั้นหัวใจ ไม่เก่งอย่างที่พูดไม่เลยไม่เคยกล้าพอ
รักเธอยี่สิบสี่ชั่วโมงครับ ก็มี MV ออกมาแล้วนะครับแล้วก็
เห็นเธอก็บอก มั่นใจจะที่ไหน ทำเก่งจริงๆแล้
เรื่องนี้ต้องลองเรื่องที่ฮั่นจะได้
วฉันบอก ใครที่ยอมรับตรงตรง
ใช่ครับ โอเคครับเดี๋ยวเราเข้าเรื่องต่อไป
เห็นใจได้ไหม อย่าถือสาฉันนักเลย
เกี่ยวอะไรกับผมจริงไหมเนี่ย ไม่ใช่
ให้เขาให้เขาคุยกันในห้องส่งอ่ะ เออ คือคือมันเป็นงานครับเราครับ นี้ไม้จะใช้อยู่เสมอ มันเป็นงานครับไม่มีอะไรครับพี่น้องกัน
มันหวั่นไหว ควบคุมไม่อยู่ แค่จะยิ้ม ไปสบตา ยิ่งใจเต้นแรงเหงื่อซึมและมือไม้สั่น ชัดเจนนะครับ เก่งเพียงนั้นหัวใจ ไม่เก่งอย่างที่พูดไม่เลยไม่เคยกล้าพอ เห็นเธอก็บอก มั่นใจจะที่ไหน ทำเก่งจริงๆแล้วฉันฟอมก็ใครที่ยอมรับตรงตรงว่าขี้อาย เห็นใจได้ไหม อย่าถือสาฉันนักเลย ปากเก่งเพียงคนนั้นหัวใจ ไม่เก่งอย่างที่พูดไม่เลยไม่เคยกล้าพอ เห็นเธอก็บอก มั่นใจจะที่ไหน ทำเก่งจริงๆแล้วฉันฟอมก็ใครที่ยอมรับตรงตรงว่าขี้อาย เห็นใจได้ไหม อย่าถือสาฉันนักเลย
สวัสดี
สวัสดีครับสามสิบ
สวัสดีพี่โดมค่ะ
ไม่ใช่ครับท่าน
แต่งตัวเหมือนพี่โดมมาก
เออเนี่ยเขามาสไตล์นี้ไงมีผ้าพันคงผ้าพันคอนะ
ค่ะแกไม่แต่งนี้บ้างอะคะ
อ๋อไม่เป็นไรครับผมแต่งแล้วอาจจะไม่น่ารักเท่าครับก็ให้เขาแต่งไปครับ
ค่ะวันนี้พี่ไม่ใช่พี่ชายคนโตแล้วแต่แบบโดมแล้วกันอ่ามีอัลบั้มยินดีด้วยหน่อย
ใช่ครับก็ต้องบอกว่าขอยินดีนะครับกับหมีคนกลางนะครับต้องบอกว่าเป็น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 พี่ชายใช่ต้องบอกว่าเป็นเป็นพี่ชายที่เราสนิทกันมากเนาะแล้วก็ ผมเชื่อว่าเขารอวันนี้มานานมากก็ยินดีด้วยจริงๆ อะไรเนี่ย
ตบมือให้ตบมือให้
เออ
ค่ะแฟนคลับแอบฝันว่าทั้งคู่จะมีแบบซิงเกิลคู่กันจริงๆจังๆบ้างไหมอ่ะ
คือตอนนี้ก็
แอบฝัน
ยังยังไม่มีโปรเจกต์อะไรมากมาย แต่ว่าคือตอนนี้ก็อย่างที่บอกว่า เขาก็ concentrate กับคุณโดมดรีมอยู่นะครับก็ ติดตามผลงานของโดมดรีมก่อนละกันนะครับแล้วเดี๋ยวเรา สองคนจะมีโปรเจกต์ร่วมกันไหมเดี๋ยวรอลุ้นกันดีกว่า
งานโชว์แล้วกันงานโชว์คู่กันมีแบบมีแผนไหม
เออเอาเป็นว่าต่อจากตะกี้แล้วกันนะฝันพูดสั้นๆง่ายๆก็ฝันต่อไปแล้วก็ตั้งใจฝันฝันไปเรื่อยๆสักวันฝันจะเป็นจริงโอเคป่ะ
แต่ล่าสุดเห็นมีถ่ายสกู๊ปคู่จิ้นกันนี้
อ๋อใช่ครับก็เป็นถ่ายคู่จิ้นก็จริงๆก็ไม่ไม่ได้มีแค่คู่เราเนาะจริงๆก็มีมีหลาย
มีหลายคู่
มีหลายๆคู่นะครับก็ต้องบอกว่ามันก็เหมือนเป็นการเอ่อเขาเรียกเขาก็มาสัมภาษณ์ถึงเบื้องลึกเบื้องหลังว่ามันเป็นมายังไงอะไรอย่างนี้ใช่ครับก็ต้องบอกว่าสนุกดีเหมือนกันครับ
เป็นเขาเรียกว่าเป็นแบบเอ่อเพราะ ความหมายอะไรของคู่จิ้นในในเนี้ยก็คือมันแบบตีออกมาก็คืออย่างเราเนี่ยก็เป็นพี่น้องซึ่งซึ่งต้องตอนการตอนสัมภาษณ์เนี่ยก็เป็นมิตรภาพแต่พี่น้องแบบเราบอกกันว่าเออเราประทับใจในกันตรงไหนมากกว่าอย่างเงี้ย
ค่ะก็ไปติดตามอ่านดูได้เรื่องไหน
ใช่ก็คือเป็นหนังสือสุดสัปดาห์ครับผมก็ไปติดตามกันได้นะครับ
ตามมันได้ครับเร็วๆนี้ได้เห็นแน่นอน
นะครับ
แต่ที่ก็ต้องลาไปแล้วนะคะ
ครับ
สวัสดีครับมาไวไปไวครับผม